โดยกราบสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหลมน้อยสาวลาวเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮือนป้านางพี่น้อง ป้านางมาแต่เตาถ่านมาเอิ้น แถวเอ้ย เห็นว่ามาเด้อ มาเด้อ อยู่จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังแท้ๆ บัดไปฮอดว่าเพิ่นได้หน่อไม้มาพี่น้อง บ่จักหน่อไม้สังไพรแน่ ผู้ 2 4 6 8 10 12 ในนี่ 12 อันนี้ก็เต็มกระตา นี่หน่อไม้ไล่พี่น้อง ต้มกินหอมแซ่บๆ พี่น้อง หน่อไม้สังไพร เพิ่นเผาเด้พี่น้อง เพิ่นเผาแล้วเด้ สบายดีเด้อ เพิ่นก็ว่า <laughs> เพิ่นเผาพี่น้อง เพิ่นสิเผาแล้วเพิ่นก็สิซอย เพิ่นว่านะ นี่เพิ่นเกาะเกาะ เพิ่นว่าสิซอย แล้วก็สิเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้ หน่อไม้เค็ม หน่อไม้หยังเพิ่นแหละไว้ซุปกินยามมันอึดพุ้นพี่น้อง ยามมันอึดเลยก็พอได้จกออกมาซุป พอได้จกออกมากินพี่น้อง เพิ่นว่าได้ เพิ่นว่า ตามเพิ่นว่า หน่อไม้สังไพรหั้นนะพี่น้อง เพิ่นเผา อันนี้ก็เผาเลียนใส่หลายอยู่ ป๊าดติโตพี่น้อง ผมมีแต่หน่อ เป็นตาสะออน เป็นตาแซ่บ เป็นตาอ่อนที่ได้พี่น้อง งามงาม หน่อไม้สังไพร ธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง นำป่านำดง หักก็หน่อไม้ฮ้าง หน่อไม้หยังหักมีดอกพี่น้อง เพิ่นหาได้ ดังไฟลุกทวนทวนอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตัว คือหมานแท้ มื้อนี้เจ้าคือได้หน่อไม้สังไพร ว่าหยอกเพิ่น <laughs> เพิ่นว่าสิไปขุดจิโร่ มื้อนี้เพิ่นเอิ้นบอกสาวแหลมน้อยแต่เช้า เพิ่นสิไปขุดจิโร่ แต่บัดมันบ่มี เพิ่นว่า เห็นอยู่เพิ่นได้จิโร่มาสองสามโตพี่น้องเอ้ย มันบ่มีพี่น้อง ไปบางบ่อนมันก็มี บางบ่อนมันก็บ่มีจิโร่ก็ได้พี่น้องเอ้ย น้องดอกคูณมาหับเพิ่นแต่เช้าๆ พุ้นแหละ มื้อเช้านี่ น้องดอกคูณมาหับ แล้วก็น้องดอกคูณมาส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีผู้มาเอา เพิ่นก็จั่งได้ไป ป้านางกะ สาวดวงมาเอาหลังมื้อก็ หลังมื้อก็ไปกับน้องลาตีแน่ น้องทงแน่ อ้าย ลูกสาวแหลมน้อยก็ว่าอยู่ เว้าอยู่เสียง พากย์เสียงอยู่นำกันพี่น้อง เพิ่นก็อยากเว้านำ <laughs> ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ในกระต่าน้อยนะก็เต็มตาพี่น้อง เพิ่นสิเอามาเฮ็ดหน่อไม้ อันหน่อไม้ทงตัวนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ทง เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดหน่อไม้ทง โตไม้ หน่อไม้ไล่ มีแต่หน่อไม้สังไพรนี่แหละ เพิ่นสิเอามาไว้เผา แล้วก็ไว้ซอย แล้วก็ไว้ซุปกิน บัดมันอึดพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เก็บมาเรียนๆ กันไว้ เพิ่นเตรียมสิเผาต่ออีกแล้วพี่น้อง ตัวทางนั้นสุกแล้วแม่นสิเผาตัวกองอยู่หั่นแหละ หน่อไม้สังไพรหลายเติบ สิพามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง หน่อไม้ส้มเพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นยังบ่ทันเอาเข้าไว้ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง สิพามาไขเบิ่ง แทนแทนแทน พี่น้อง ป๊าดโต เพิ่นนี่พี่น้อง เรียนใส่หลายอยู่ หน่อไม้ส้มป้านาง <laughs> ก็เซินกินแน่ได้นี่พี่น้องมื้อบ่มีแนวกินเพิ่นก็พอได้แกงใส่อันนั้นอันนี้พี่น้องใส่เล็บน้อยก็พอได้มาแบ่งอันนั้นเพิ่นอยู่พี่น้อง ใส่เล็บน้อยก็บ่ได้เฮ็ดหลังเฮ็ดหน่อไม้ทงใส่เล็บน้อยเดี๋ยวนี้ มื้อใดอันมีเวลาก็เข้าไปหาแถวคุ้มนี่ไปกำลังโซกเลยก็มาเฮ็ดหน่อไม้ทงไว้หาก็ได้4ถุงพี่น้องว่ามื้อพักนี่ก็สิไปอีกพี่น้อง มาส่องตู้เย็นเพิ่นบัดนี้ตู้เย็นใหม่พี่น้องมีไข่ไก่มีหมักนาวมีหมักเขือ มีกอยมีหายน้ำเย็นเขาไว้พี่น้องแล้วก็ มีซีนในพื้นอันนั้นช่องน้ำเพิ่นนั่นแหละ หอยมาทางนี้ก็เป็นพวงอยู่พี่น้องโอ้โตโห เป็นพวงอยู่ในอันหน่อไม้ทงเพิ่นหาก็ได้5ถุงพี่น้องเอ้ย ยับออกมาทางนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นปอกหน่อไม้พู้ เทิงปอกโตเทิงอันโตบนเผาเทิงปอกโตยังเป็นแหนงพี่น้อง <laughs> โตเผายังบ่ทันสุกก็เลยมาปอกโตเป็นแหนงถ่าพี่น้อง ว่าพื้นปะนางเลยเป็นตาหัวได้ลังเถื่อเราเป็นคนตลกตลกพี่น้องเอ้ย ไปนำเราได้หัวย้อนเราอยู่ได้พี่น้อง สมัยตะกี้เพิ่นมา ทางหญ้ามากับน้องลาตีตลอดพี่น้องเอ้ยน้องลาตีพาเพิ่นมาทุกมื้อลังเถื่อ บ่เช้าก็แลงพี่น้องเอ้ย ในส่งลูกสแลมน้อยก็มัดจุกไว้มันย่านพี่น้องส่งแต่ดนๆเลย ก็แต่มันยังนุ่งได้อยู่ก็บ่ได้ถิ่มนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไว้คือเก่ามันยังนุ่งได้อยู่ โอ้ หน่อไม้ก็เผาปานบังขลามพี่น้องเอ้ย เรียนเสลายอยู่ ไผ่ก็ลุกอยู่พี่น้องแต่ว่ามันแดดเลยเฮาก็กล้องอาจสิบ่เห็นนี่เนาะไผ่ก็ลุกทวนๆอยู่ได้พี่น้อง คราวเดียวก็ได้พลิกเลย จักหน่อยก็ได้ปีนขึ้นมาให้มันไหม้ทั่วถึงกันเลยพี่น้องสาวเล็บน้อยก็ไปพลิกหน่อไม้ให้ป้านางก่อนมานี่ โตโหพี่น้องเอ้ยผู้ใหม่เลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้ บ้านเผาบ้านขลามพี่น้อง พลิกให้มันไหม้เบิด ทั่วถึงเพื่อเลยพี่น้องแล้วก็เฮาก็ บัดแล้วเฮาก็มาพลิกอีกให้มันอ้อมแล้วแล้วก็ ทางปลายมันตัวมันที่บ่ทันไหม้บ่ทันเผาเฮาก็จับปิ้นเข้าใส่พี่น้องเอ้ย ให้มันทั่วเบิด มันจังสุกหรือเฮาไปเฮ็ดมันจังบ่เน่าบ่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ จุไผ่เขาอีกพี่น้องเอ้ย แดด แดดแก้วฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ยันใกล้สิฮอดมื้อบุญ ห่อข้าวนี่แหละพี่น้องยันตกอยู่วันอาทิตย์วันจันทร์นี่ ฝนนี่ แดดแห้งแห้งมื้อนี้ป๊าดโต แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย ผู้พลิกแล้วเลยก็ผู้ ปานบังข้าวหลามพี่น้องเอ้ยผู้ หางยังแต่ทางปลายบัดนี้ ข้างหนึ่งสุกแล้วก็ยังแต่ทางปลายแล้วก็ เอาออกไปปะไว้บัดนี้ให้มันเย็นแล้วก็ปอกแล้วบัดนี้ปอกปอกแล้วก็ ไปเจียนออกตัวมันแก่แล้วก็ตัวมันดำก็ขูดออก แล้วก็ซอยบัดนี้ ป้าตัวพี่น้องผู้ อากาศก็ ทั้งแดดแน่ทั้งครึ้มฝนแน่พี่น้องผู้ก้อนเมฆก้อนขี้เฟือกจนว่า ดำคือช่วงฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ทั้งแดดนี่ เผาหน่อไม้กันต่อพี่น้องมื้อนี้ยังหลายเติบพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็โอ้ยว่ามาเฮาสิปอกซอยสแลมน้อยว่ะลูกสแลมน้อยเพิ่นก็อยู่เนาะเพิ่นลิ้นของลิ้นของลิ้นน้องอนนท์ของลูกสาวดวง เพิ่นปะไว้หลายอัน <laughs> บ่จักรถน้อยบ่จักหยังลูกสแลมน้อยเพิ่นมาเพิ่นก็ลิ้นขี้ดินลิ้นหยังลิ้นรถไปแถวนั้นแหละพี่น้อง พอได้ลิ้น บ่มีหมู่พาลิ้นก็ลิ้นผู้เดียวอยู่เฮือนคือกันก็ลิ้นผู้เดียวไปแบบนั้นเลย บางเทื่อเมื่อยลิ้นแล้วก็ให้แล้วก็ให้แม่เอาแล้วบัดนี้ ปอกหน่อไม้ซอยป้านางก่อนพี่น้องเอ้ย ปอกหน่อไม้ไหล พุ่นเลือกไว้พี่น้องเพิ่นว่าเลือกไว้แล้วตัวมันชิ้นใหญ่ๆนี่นั่นเอาไว้ต้มเพิ่นว่า <laughs> บาดสุดท้ายบัดปอกใกล้สิเบิดเอาปอกเบิดเลยซะเพิ่นว่า ต้มบ่ต้มดอกว่าต้มเลยมื้อนั้นก็ได้เฮ็ดหน่อไม้ทงเบิดซะเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยพากันปอกจนเบิดแล้วก็หัวขวัญกัน <laughs> ว่าเพิ่นแต่กี้เพิ่นมาทุกมื้อกับน้องลาตรี มานำกันแล้วก็ล้างมือกับฝนตกเด้อพี่น้องผัดบ่มีบ่อนอยู่แต่กี้ฝนตกสแลมน้อยผัดมาอยู่ในนี่ใหม่ก็เห็นอยู่เพิ่นฝนตกแล้วเทื่อน้องลาตรีก็เพิ่นมาถ่ายคลิปสแลมน้อยก็เล่นโลดหัวไปได้พี่น้องเอ้ยเอาคันจ้องไปให้เอาคันห่มไปให้ ย่านกล้องเพิ่นเปียกย่านที่เพิ่นเปียกก็เอาไปให้เพิ่นแต่สแลมน้อยก็เล่นมาเฮือนบัดนี้ <laughs> เล่นมาแล้วก็บัดจุเพิ่นสิเมื่อลางเทื่อฝนตกอยู่ก็เอิ้น อยู่เพิ่นมาส้นตูบน้ำ เพิ่นส้นตูบน้ำข้าวหนึ่งแล้วเพิ่นก็พากันเมื่อแล้วบัดนี้ เพิ่นมาทำอีดช่วงนั้นก็ ยังบ่ลืมกันคักปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยก็เคยเห็นกันอยู่แต่กี้อยู่เตาถ่านอยู่หยัง บัดนี้ ข้าวเพิ่นมาแล้วโอ้ยว่าบัดเรามาเพิ่นก็เอิ้นใส่กันอยู่เพิ่นมาแต่ละเทื่อก็ถามข่าวข่าวกันอยู่พี่น้องเพิ่นมาหายืมจกยืมซ้อนบางเทื่อเพิ่นบ่ได้ถือมามันไกลเนาะพี่น้อง บางเทื่อเพิ่นก็ไปทางเฮือนเขาพู้นทางนะเฮือนเขาน้องทงเฮือนเขาทาง เขาเอ้ยเกษาเขาเอ้ยตุ๊กพุ่นละแต่กี้ เพิ่นมาเอาซ้อนเอาหยัง บางเทื่อเราก็เอาผากไว้พี่เราก็บ่ได้เอาเมื่อ ตอนมาอยู่มาเสียหญ้าตอนแต่กี้พี่น้องเอ้ย ตอนเพิ่นได้ดินแล้วเพิ่นยังบ่ทัน ได้เฮือนแต่กี้ เพิ่นก็มาตลอดอยู่กับน้องลาตรีส่วนหลายเพิ่นมากับน้องลาตรีน้องลาตรีพาเพิ่นมาเนาะพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้นะแต่กี้น้องลาตรีเห็นน้องลาตรีต้องเห็นป้านางแต่กี้ <laughs> ไปหับกันมากันสั่นแหละป้านางก็สิได้ย่างมาแล้วบ่มีผู้พามา เราอยากมาครัวหญ้าก็บ่ได้มาแล้วเพิ่นว่ามันไกล มันก็นั่งลมกันไปพี่น้องเอ้ย เว้าพื้นสู่กันพังเว้าพื้นไปหาหน่อไม้นี่เลยเพิ่นก็ไปว่าโอ้เรากับเขาป้าบนว่า สาวแลมก็อยากมาน้ำอยู่มื้อนี้หากเพิ่นมาบ่ได้ค่าลูกแล้วก็ยากผม ไปเอาแล้วก็ กับมื้อนี้อยู่เฮือนพี่น้องค่ะเพิ่นสิมาเบิ่งดอกไม้พี่น้อง เพิ่นมาเบิ่งดอกไม้เพิ่นมาจองดอกไม้ไว้ดอกไม้สาวแลมน้อยมันกำลังบาน มื้อวันศุกร์เขาสิมาเอาพี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้สาวแลมน้อยก็สิถ่ายลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เว้าพืชนั่นไปคุมเตาถ่านก็ม่วนนี่เด้พี่น้องคนหลาย ไปเข้าป่าเข้าดงซะแล้วน้อยก็มักอยู่แบบนั้นพี่น้องเอ้ยมักไปหาหน่อไม้หาผักขะแยงป้าดคือว่าคักแต่แท้ ธรรมชาตินะพี่น้อง อยู่บ้านสะเล็มน้อยมีแต่ธรรมชาติหลายมันมาอยู่พี่ก็บ่สู้ได้ไปไสเฮาบ่ลืมนะบางที่บางบ่อนเฮามาอยู่ใหม่เลย เฮาบ่เคยได้ซะบ่แม่นบ้านเกิดเฮาเนาะพี่น้องเป็นบ้านที่เฮามาอยู่ ใหม่เฮาบ่ฮู้บ่อนหาอยู่หากินบัดนี้ละฮู้เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮู้นี่แหละบ่อนหาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยแต่กี้บ่มีได้ผักขะแยงสะเล็มน้อยก็ไปซื้อแต่กี้บ่ฮู้จักถ้าออกไปเตาถ่านนำเขาเอ้ยเกษาไปนำเขาปานางมื้อนี่แหละไปนำเห็นน้องลาตีถ่ายคลิปลงแต่กี้ ไปเบิ่งว่ะ จังฮู้จักบัดนี้พี่น้องเอ้ยแท้ๆจริงน่ะหลายหลายแต่กี้สะเล็มน้อยได้ซื้อมาอยู่ทำอิฐนะบ่ฮู้เด้หน่อไม้ก็เห็นดำโกแถวคุ้มหมู่บ้านสายบุญ <laughs> เว้าพื้นแต่กี้ว่าเด้อพี่น้องเอ้ยมาอยู่ใหม่บ่ทันลืมพี่น้องบ่ฮู้หยังบ่นสิหาอยู่หากินก็บ่จักเดี๋ยวนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องหาหน่อไม้หัวมันหาเก็บผักเก็บหยังก็ได้ ดังไฟใส่อีกก่อนพี่น้องเอ้ย ปิ่นทั้งปลายข้าวบัดนี้ให้ เผาให้มันทั่วเบิดเลยบัดนี้ แล้วก็ออกมาไว้ให้มันเย็นเท่านั้นแหละพี่น้องแล้วก็ ปอกแล้วบัดนี้ ปอกแล้วก็เกียนตัวแกะออกแล้วก็ไปล้างน้ำพี่น้องให้มันสะอาดสะอาดแล้วก็ไปซอยบัดนี้ ลูกสะเลมน้อยก็เว้าอยู่โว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 อยู่ขอโทษนำเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปอยู่น้ำสะเลมน้อยอยู่แล้วพี่น้องลูกก็ได้ <laughs> เพิ่นก็ลิ้นอยู่นำกันนี่แหละพี่น้องสะเลมน้อยก็อยู่นำกันกับเพิ่นนี่แหละพี่น้อง อยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย ดังไผ่ป้าไว้ หนึ่งเข่าป้าไว้ แล้วก็มา พากเสียงใส่คลิปพี่น้องก็สิได้พากเสียงใส่คลิปเอามื้อนี้นั่น ก็สิได้พากเสียงใส่คลิปมื้อนี้ก็ เสียงเพลงเพิ่นดังพี่น้องเอ้ย ผัดอยากถ่ายคลิปผัดเสียงเพลง เสียงทั้งตูบเขาอัน ผู้เฒ่าทั้งนี้ผัดเขาจะเปิดเพลงมันดังมันใกล้กันพี่น้อง แต่ถ่ายบ่ได้สะเลมน้อยก็เลยอ้าถ่ายเลยว่าเฮาสิพากเสียงเอาดอกว่า <laughs> ก็เลยพากเสียงเอาป้านางก็หัวขวัญเอามึงสิไปเฮ็ดแนวใดเราพากเสียงคือมีเสียงเพลงมันก็มีเสียงเพลงนำเลย โอ้ยเฮาก็ปิดเสียงเพลงไว้แล้วเฮาก็เว้าไปนี่เลยว่าจักสิเว้าเป็นหรือบ่เป็นเฮาก็สิเว้าไปแล้วก็หัวแล้วเออเพิ่นว่ากูสิท่าเบิ่งเด้อซะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าสิท่าเบิ่งเพิ่นว่าสะแลมน้อยสิพากแนวใดมันคือมีเสียงเพลงอยู่เพิ่นบ่ฮู้เนาะตามภาษาเพิ่นอะไรพี่น้อง แล้วบัดนี้สะแลมน้อยก็บอกเพิ่นว่า ก็ปิดเสียงเพลงไว้แล้วก็เอาแต่เสียงเฮานี่แหละว่า เว้าหยอกเพิ่นแนวเสียงเฮาบักม่วนๆหนึ่งเว้าหยอกว่านะ <laughs> ก็พากันปอกหน่อไม้พี้แหละพี่น้อง สิปอกจนแล้วในกะต่าลาวพู้นแหละ บัดแล้วสาวแหลมน้อยก็ไปเผาหน่อไม้ให้ลาวจนแล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้ว แล้วก็มาปอก ปอกแล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ย สาวแหลมจั่งสิเมือมื้อนี้ ปอกแล้วเบิดแล้วก็เฮ็ดให้ลาวแล้วเบิด มีแต่สิเมือก็ให้ลาวซอยเอาเองบัดนี้ ลาวก็ล้าง ลาวก็ซอยเองบัดนี้ ไปเผาซอยลาวซื่อๆ สาวแหลมน้อยก็ว่าสิเมือนึ่งข้าวนึ่งน้ำแหละบัดนี้ก็ได้ ก็เลยซอยลาวแต่ปอกหน่อไม้ เผาหน่อไม้ เทิงปอกหน่อไม้ตัวเป็นแหนงแหน่ เทิงปอกหน่อไม้ตัวเผาแหน่พี่น้องเอ้ย โอ้ โต นั่งพากย์เสียงอยู่ก็มีงัวเข้าสวนพี่น้องเอ้ย ไล่งัวก่อนเด้อพี่น้องคราวเดียว <laughs> โฮ้ย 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 ออกเดี๋ยวนี้ ออกเดี๋ยวนี้ ลืมอัดประตูฮั้วพี่น้องเอ้ย อัดประตูฮั้วก่อน งัวน้อยพะละซัก เฮือนใกล้กันนี่แหละ แล้วปล่อยงัวละ ก็เลยอยากเข้า ก็เลยอัดฮั้วก่อนพี่น้องเอ้ย เทิงพากย์เสียงนำนี่ เทิงเฮ็ดเวียกนี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเทิงเว้าเทิงหัว <laughs> บ่ถือสากันเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหลิ้นเว้าหัวไปนำพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิแลงๆ แหน่แหละพี่น้องเอ้ย 4 โมงครึ่งแล้วอยู่ฝั่งลาวนะ 4 โมงครึ่ง พอดีเลยพี่น้อง เวลานึ่งข้าวนึ่งน้ำเลยพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮือนเลยส่ำนี้นะ เกียมเลย ล้างถ้วยล้างบ่วงแล้ว สมมุติว่าผู้ใดมาแต่เวียกแต่งานก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปเผาหน่อไม้ให้มันแล้วบาดนี้ผู้ สาวแหลมน้อยเอาจุ่มหัวหน่อไม้สักลง <laughs> เอาปลายหน่อไม้สักลงผู้พี่น้องเอ้ย โอ้โต สักลงให้มันไหม้เบิดพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปแล้ว แล้วก็มีแต่สิเผาต่อพี่น้อง สาวแหลมน้อยก็บ่ได้ถ่ายเอาจนว่าเบิดเลยเนาะพี่น้อง สาวแหลมน้อยก็ถ่ายเอาเฉพาะช่วงใดช่วงหนึ่ง แล้วก็ยังหลายเติบอยู่หน่อไม้ ก็มีแต่สิเผาหน่อไม้ต่อให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็พากย์เสียงก็บ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อก็คิดบ่ออกซ้ำ บ่ฮู้ว่าสิเว้าหยัง ลางเทื่อ <laughs> ก็บ่สู่เคยปานใดพี่น้องเอ้ย เฮียนเฮ็ดไปนี่แหละพี่น้อง บางเทื่อมันจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ อันมันมีเสียงเพลงเด้พี่น้อง มันจำเป็นนะ เฮาก็บ่อยากปะคลิปหั้นนะ คันเอาลงผัดสิติดลิขสิทธิ์ผิดกฎ แล้วก็สิได้ลบถิ่ม สาวแหลมน้อยก็จำเป็นว่า เออ พากย์เอา อันเสียงสิม่วนหรือบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สาวแหลมน้อยก็เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้อง <laughs> พอบ่ได้ปะคลิปละล่ะ โดยสำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยกับป้านางก็สิได้ขอจบคลิปเลยเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี